เต็มเต็มโอเค อ่ะ โอเคครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Today is the fifteenth of October twenty twenty-five. Today we are learning about environment. We are learning about environment. Environment. วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมครับ พวกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เป็นภูเขา เป็นแม่น้ำ เป็นน้ำตก เป็นห้วยลำธาร เป็นป่า เป็นเขา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราเรียกสิ่งนี้ว่า สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า environment environment
Environment.
environment สิ่งแวดล้อมครับ อ่ะ โอเคครับ เราจะมาเรียนกันเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ คำแรกครับ forest
Forest.
forest
Forest.
forest
Forest.
ป่า
ป่า
ป่า ป่า รู้จักป่าไหม ป่าที่มีต้นไม้เยอะๆน่ะ ป่าเขาอ่ะ ป่า โอเคไหม
พยางค์
ป่า ภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำครับ ภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำ forest
Forest.
forest
Forest.
forest
Forest.
ป่า I go to the forest ฉันไปป่า forest
Forest.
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 ป่า woods
Woods.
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 สระอู woods
Woods.
วอแหวนสระอูดอเด็ก woods
Woods.
woods
Woods.
woods
Woods.
ป่าครับนั้นนั้นคำว่าป่าในภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่สองคำหนึ่ง forest
Forest.
forest
Forest.
สอง woods
Woods.
woods
Woods.
สระอู woods
Wood.
woods
Wood.
woods โอเคครับ ป่า จะไป lake
Lake.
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 ทะเลสาบ รู้จักทะเลสาบไหมครับ ทะเลสาบนี่มันจะเป็นหนองน้ำใหญ่ๆ แต่มันจะไม่ได้เชื่อมกับแม่น้ำอื่นเข้าใจไหมครับ มันจะเป็นแอ่งใหญ่ๆเลย ประเทศไทยแล้วเช่นบึงบอระเพ็ด จังหวัดอะไร บึงบอระเพ็ด จังหวัดแพร่ ใช่ไหมมีบึงบอระเพ็ด
แพร่กระจาย
บึงบอระเพ็ดขนาดใหญ่ที่ประเทศไทยอีกที่หนึ่งก็ที่สงขลา บึงสงขลาใช่ไหมครับ นะนั่นคือเลขทะเลสาบนะมันจะเป็นแอ่งแล้วก็มีน้ำเยอะๆนะ ไม่ใช่ห้วยไม่ใช่แม่น้ำจะเป็นแอ่งของมันเลยนั่นเลยทะเลสาบน้ำเยอะๆ
ห้วย ห้วยดังดง
ประเทศไทยแล้วก็ที่อาจารย์รู้จักก็จะมีที่สงขลา ทะเลสาบสงขลาแล้วก็ทะเลสาบ ที่จังหวัดแพร่พระอาจารย์จำไม่ได้แพร่ นะ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ ตรงนั้นนะพระอาจารย์เคยไปเที่ยวมานะ ทะเลสาบนะบึง
ทะเล
บึงบอระเพ็ดเรื่อยนะอาจารย์จำชื่อไม่ได้แต่ที่จังหวัดแพร่นะไหม
ทะเลสาบก็คือชาย ทะเลเหรอ
ไม่ใช่ทะเลสาบเนี่ยมันจะเป็น หนองน้ำใหญ่ๆแต่มันจะไม่ได้เชื่อมกับ ห้วย ลำน้ำมันอื่นเข้าใจไหม
อ๋อ
มันจะเป็นแอ่งใหญ่ๆมันเหมือนทะเลเลยอ่ะแต่มันไม่ได้เชื่อมกับ มันไม่มันไม่ได้เหมือนห้วยไม่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำใช่ไหมมันไหลจากเหนือลงใต้ใช่ไหม
ผมเคยไปครับแถวแถวเอ่อ
ไหลมาจากเหนือลงทะเลใช่ไหมอันนี้คือแม่น้ำใช่ไหมครับห้วยก็เล็กลงมาแม่น้ำก็ใหญ่แม่น้ำโขงก็เป็นแม่น้ำ
ปทุม
บึงเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง
ผมเคยไปเล่นอยู่ครับ
บึง มีบึงบอระเพ็ด
จะเป็นทะเลครับ
มีบึง มีบึงเอ่อทะเลสาบทะเลสาบสงขลาทะเลสาบ ที่ไหนที่จังหวัดแพร่นะพระอาจารย์จำไม่ได้นะ เข้าใจปะมีอยู่นะจะออกจำชื่อไม่ได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวพระอาจารย์ไปเที่ยวมานั่นคือทะเลสาบ มันไม่ใช่ทะเลนะแต่ใหญ่เหมือนทะเลเข้าใจไหมครับ ทะเลเนี่ยมันจะเชื่อมกันทั่วโลกใช่ไหม
ครับ
ทะเลมันเชื่อมกันทั่วโลกเลยน้ำเชื่อมกันเลยแต่ทะเลสาบเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกับ ที่อื่นมันจะเป็นแอ่งของมันอยู่ของมัน
เหมือนทะเลเทียมอะ
มันมันอยู่ตาม มันอยู่อาจจะอยู่ในหุบเขา หรือว่าอาจจะอยู่ในที่ราบลุ่มอย่างเงี้ยเช่นบึงบอระเพ็ดอย่างเงี้ย ทะเลสาบสงขลาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับนะ โอเคนะ อ่ะเราเรียกว่าทะเลสาบโอเคไหมไม่ใช่ทะเลนะ เข้าใจไหม เป็นน้ำจืดเข้าใจไหมครับนะน้ำจืด
ผมเคยไปเล่นอยู่ครับมันเป็น
เออนั่นแหละ
เหมือน
แอ่งใหญ่ๆเลยนะ
มันเหมือนเป็นทะเลเทียมอ่ะ
อ่ามันเป็นเป็นไม่ใช่แม่น้ำนะ มันเป็นแอ่งของมันเลยเหมือนกับทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลเป็นน้ำจืดนะครับอ่ะ
เป็น เหมือนทะเลเทียม
เป็นเป็น เป็นเป็นทะเลสาบ
ทะเลที่ไม่ได้เชื่อมกัน
อ่าโอเคที่พระอาจารย์รู้ก็มีทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบบึง บอระเพ็ดอย่างเงี้ยนะโอเคไหมครับ อ่ะโอเคครับ Lake lake
Lake.
ทะเลสาบ lake
Lake
lake เสียงยาว
Race
lake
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 Race
สระเอ
Lake
ลอลิง
Lake
กอไก่ lake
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 ทะเลสาบ Meadow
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 ทุ่งหญ้ารู้จักทุ่งหญ้าใช่ไหม ทุ่ง
รู้จักครับ
โล่งๆนะครับเป็นทุ่งหญ้ามองไกลๆไปเป็นทุ่งหญ้าที่เขาไว้เลี้ยงสัตว์เข้าใจปะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้านะทุ่งหญ้า
Four
meadow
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 ทุ่งหญ้า mountain
Mountain อ๋อง่าย
อันนี้บ้านเรารู้ครับ mountain คือภูเขา
มีมีอยู่ทั่วประมีอยู่ทั่วจังหวัด
ใช่ ใช่ mountain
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 ภูเขา
ภูเขา
mountain
Mountain
Valley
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 หุบเขารู้จักหุบเขาไหม ภูเขาหลายๆภูเขารวมกันเรียกว่าหุบเขาเข้าใจไหม ถ้า mountain เนี่ยภูเขาเดียว หุบเขานี่หลายๆภูเขารวมกัน เข้าใจไหมบางภูเขาก็ต่อเป็นภูเขาเดียว บางภูเขาก็จะเป็นภูเขาขาดอย่างเงี้ยหลายๆภูเขารวมกัน เราเรียกว่าหุบเขาใช่ไหมครับ
ภูเขา
หุบเขา ภาษาอังกฤษเรียกว่า valley
Valley
valley อ่ะพูดผิด val สระแอสระแอใช่ไหม valley
Valley
สระแออ่านว่าไงคำนี้
Valley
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 well valley
Valley
หุบเขา waterfall
Waterfall
น้ำตกบ้านเราก็มี ไอ้ศัพท์ไหนศัพท์ง่ายๆ เราต้องจำให้ได้ครับ ศัพท์บางศัพท์มันยากไม่จำไม่เป็นไร แต่ศัพท์อะไรที่มันง่ายๆเนี่ยต้องให้ได้ เช่น waterfall waterfall
Waterfall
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 น้ำตก rapids
Lapis
rapids
Lapis
rapids
Lapis
rapids rapid คือแก่งรู้จักแก่งไหม
Lap
รู้จักแก่งไหม
แกว่ง
แก่งก็คือส่วนของแม่น้ำที่มันไหลแรง ไหลเชี่ยว และกระแสน้ำแรง กระแสน้ำแรง กระแสน้ำเยอะ ไหลเชี่ยว ไหลเชี่ยวและแรง เราเรียกตรงนั้นว่าแก่งเข้าใจไหมครับ ที่ประเทศเราก็มีแก่งสะพือเข้าใจไหมแก่งสะพือ แม่น้ำแม่น้ำโขงมันไหลผ่านโขดหินเข้าใจปะมันชนโขดหินเสียงแดงเสียงแรงดังมากนั่นเขาเรียกว่าแก่งเข้าใจไหมแก่งสะพือ ใช่ไหมแก่งกระเบาที่นครพนมก็มีแก่งกระเบาเข้าใจไหมครับ มันจะมี
กรุงเทพมีไหมครับ
กรุงเทพ กรุงเทพไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าแก่งตรงแก่งมันตรงนั้นมันน้ำมันจะไหลแรงไหลเชี่ยว เพราะมันผ่านโขดหินตรงพื้นมันมีโขดหินและแม่น้ำก็ไหลผ่านมันก็จะชนโขดหินนั่นแหละก็เรียกว่าแก่ง เข้าใจไหม เวลาน้ำมันลดก็จะหินโผล่ขึ้นมานั่นแหละ นั้นตรงเนี้ย น้ำไหลมาจากที่สูงลงที่ต่ำมันผ่านหินมันก็จะชนกับหินก็จะมีคลื่นแรงใช่ไหม เราเรียกตัวนั้นว่าแก่งเข้าใจไหมครับ แก่งคือส่วนของแม่น้ำที่มันไหลเชี่ยวไหลแรง ส่วนใหญ่จะมีโขดหินอยู่ น้ำไหลผ่านก็ชนโขดหินก็มีเสียง เสียงดังแรง น้ำเยอะคลื่นแรงโอเคไหมเราเรียกว่าแก่งโอเคไหมครับ rapids rapids
Lapis
rapids
Lapis
rapids แก่ง hill
Hill
hill เนินรู้จักเนินเขาไหม
Hill
เนินเขาก็เป็นเขาเล็กๆเป็นเนินเนินเคยปั่นจักรยานเล่นไหม
เคยครับ
อ่านั่นเรียกว่าเนิน
กับยาย
เนินนี่ก็เรียกว่า hill เห็นไหม
Hill
hill hill
Hill
hill hill
Hill
hill
Hill
เนินเขา field
เฟียว
field field
เฟียว
field
เฟียว
ออกเสียงยาว field
เฟียว
field
เฟียว
ทุ่ง
ทุ่ง
ทุ่ง รู้จักทุ่งนาไหม ที่ราบๆลุ่มๆยาวๆไกลๆเนี่ยและทุ่งเข้าใจปะอาจจะมีหญ้าหรืออาจจะมีต้นข้าวถ้ามีต้นข้าวเรียกว่าทุ่งนา
เฟียว
ใช่ไหมถ้ามีหญ้าเยอะเรียกทุ่งหญ้าใช่ไหม field ก็คือทุ่งนะ field
เฟียว
field
เฟียว
ทุ่ง ถ้ามีถ้ามีต้นข้าวเยอะเรียกว่าทุ่งนาถ้ามีหญ้าเยอะเรียกว่าทุ่งหญ้าเห็นไหม
ทุ่ง
เราเรียกพื้นที่นั้นว่า field
เฟียว
ทุ่ง field
ทุ่ง ทุ่ง ทุ่ง
stream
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 ลำธารลำธารก็คือห้วย ห้วยลำธาร stream
Stream
brook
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 มีสระอูมี
Brook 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 Brook
R เท่ากับรอเรือ R กั้ม และเป็นสระอู brook
Blue
brook
Blue
brook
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 Book
brook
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 stream
Stream
stream รอกำ
Stream
รอกำทั้งสองตัว stream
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 brook
Book
brook
Blue
brook
Blue
brook
Blue
ลำธาร
Pot
ลำธารภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำหนึ่ง stream stream
Steam
brook brook โอเคครับลำธารต่อไป pond
พอ
pond
พร
pond สระรู้จักสระน้ำไหม สระน้ำมันมีสระธรรมชาติ หรือสระที่คนขุดขึ้นเอา
ผมเคยเห็นสระน้ำ
เอารถขุดอ่า
เคยเล่น
สระ ใช่
สนุกมาก
สระน้ำ pond pond
Pond.
pond โอเคสระน้ำต่อไป plateau
Petal.
plateau มีลอลิงก้ำ L L เท่ากับลอลิงสระเอ plateau
Petal.
plateau
Petal.
plateau
Plateau.
plateau
Petal.
plateau
Petal.
plateau ที่ราบสูง รู้จักที่ราบไหม ที่ราบแต่มันสูงอ่ะ เข้าใจปะต้นไม้ไม่มีตัวนั้นอาจจะเป็นทุ่งหญ้านะก็ที่ราบสูงเข้าใจไหมครับ ที่เวิ้งเวิ้งแล้วมันสูงขึ้นไป เราเรียกว่าที่ราบสูง ภาษาอังกฤษเรียกว่า plateau
Petal.
plateau ที่ราบสูง plateau อ่ะอ่านใหม่เลยอ่านอย่างเดียว forest
Forest. Woods.
woods สระอู woods lake
Woods. Lake.
lake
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 Lake.
meadow
Meadow.
mountain
Mountain.
valley
Valley.
waterfall
Waterfall.
rapids
Rap,
rap
Rapids.
rapids
Rapid.
hill
Hill.
field
Field.
stream
Stream.
brook
Brook.
brook
Brook.
pond
Pond.
plateau
Petal.
plateau
Petal.
ลอลิงกับ plateau
Petal.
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 pond
Pond.
stream
Stream.
brook
Brook.
field
Field.
hill
Hill.
rapids
Rapid.
waterfall
Waterfall.
valley
Valley.
mountain
Mountain.
meadow
Meadow.
lake
Lake.
forest
Forest.
woods
Woods.
woods
Woods.
forest
Forest.
lake
Lake.
meadow
Meadow.
mountain
Mountain.
valley
Valley.
waterfall
Waterfall.
rapids
Rapids.
hill
Hill.
field
Field.
stream
Stream.
brook
Brook.
pond
Pond.
plateau
Petal.
สระ
Petal.
plat
Plateau.
ลอลิงกับ
Plateau.
plateau
Plateau.
plateau
Plateau.
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งได้พักอ้าว forest
Forest.
woods
Woods.
lake
Lake.
meadow
Meadow.
mountain
Mountain.
valley
Valley.
valley
Valley. Waterfall.
waterfall
Waterfall. Um,
rapids
Rapids.
สระ rapids
Rapid. Hill.
hill Field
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 Stream.
Stream.
Brook.
Brook สระอู brook
Brook Brook. Pond.
Pond.
Plateau.
Plateau สระเอสระเอลอลิงก็
Plateau.
plateau
Plateau.
plateau
Plateau.
plateau
Plateau.
Plateau อ้าวศัพท์ยากที่เราควรจะรู้จะมีอยู่หกศัพท์ครับ ที่ศัพท์ยากที่เราควรจะรู้นะ มีหกศัพท์หนึ่ง
Meadow. Meadow.
Meadow เอานี้ก่อน woods
Woods.
Woods
Woods.
สระอู woods
Woods.
Meadow.
Meadow.
Valley.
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 Rapids.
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 Brook.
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 Pond.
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 Plateau plateau.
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 อีกรอบหนึ่ง Forest.
Forest.
Woods. Lake. Meadow. Mountain. Valley valley.
Valley.
Waterfall
Waterfall.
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 Rapids Rapids.
Hill.
Hill. Field
Field.
Field.
Stream.
Brook. Pond.
Pond.
Plateau
Plateau.
Plateau
Plateau.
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 โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ โอเคครับ
Let's go.